หมวยอิ่มยังอะ
จิ้งจก
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
เนี่ยป้าในชามมันมีจิ้งจกเนี่ย
กินหมดแล้วเพิ่งเจอซากอยากล้วงคออ้วกเลยอ่ะ
ทำอาหารแบบนี้ออกมาให้ลูกค้ากินได้ไงคะป้าแบบนี้ป้าต้องรับผิดชอบนะ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ป้าไม่ทันสังเกตว่ามันหล่นลงไปจริงๆ เดี๋ยวป้ารับผิดชอบเองนะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ สองชามนั้นป้าไม่คิดเงินละกัน ส่วนก๋วยเตี๋ยว2ถุงนั้น คิดซะว่าเป็นคำขอโทษจากป้าก็แล้วกันนะ
ยังดีนะที่ป้ารับผิดชอบไม่งั้นพวกเราไม่กลับมากินร้านนี้อีกแน่ไปเถอะนิว
เมื่อไหร่จะขึ้นเดือนใหม่วะ ฉันไม่มีตังค์กินข้าวแล้วอ่ะ
ทำไมอะแก
ก็ฉันได้เงินเป็นรายเดือนจากครอบครัวนะสิ ใช้เงินหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วใกล้สิ้นเดือนทีไรสิ้นใจทุกทีเลย
นี่ไงไม่ยอมวางแผนการเงินดี
แกก็ได้เงินเป็นรายเดือนเหมือนฉันไม่ใช่เหรอวะ ทำไมไม่เห็นเดือดร้อนเหมือนฉันบ้างเลย
ๆก็ฉันมีวิธีของฉันไง
วิธีอะไรอ่ะ
นี่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนะเว้ยก็เลยอยากแชร์ให้ฟังแกสนใจอยากกินข้าวฟรีเหมือนพวกฉันไหมล่ะ
กินข้าวฟรีเหรอ ทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้ของพวกนี้ไง
หยี พวกแกกินของพวกนี้แทนข้าวเหรอ
จะบ้าเหรอไม่ใช่แกมาทำกับพวกฉันดิเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่ามันต้องทำยังไง
ฉันพอจะเดาออกแหละว่าแกเอาของพวกนี้ไปทำอะไร
แกก็ลองทำบ้างดิฉันทำออกจะบ่อยไม่มีพลาดเลย
ใช่นอกจากจะได้กินข้าวฟรีแล้วก็ยังเอาเงินไปเที่ยวเล่นสบายใจด้วยนะ
พวกเราก็อยู่คณะสังคมแท้ๆ แทนที่จะทำประโยชน์เพื่อคนอื่น ทำไมไปใจร้ายกับร้านเขาแบบนั้นล่ะ
แกจะพูดยังไงก็เชิญเถอะแต่วิธีเนี้ยมันทำให้พวกฉันนะประหยัดได้ตั้งเยอะใช่ไหมเธอ
ใช่เลยครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ทุกคนเตรียมตัวมาพร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเชิญกลุ่มแรก present ก่อนเลย
ถ้าแกเดือดร้อนเรื่องกินอ่ะ ก็บอกแล้วกันนะ
พวกเราพร้อมช่วยนะเว้ย
เป็นอะไรยายแตน หน้าตาไม่สดใสเลยนะ
ก็วันก่อนนะสิ มีลูกค้าเจอจิ้งจกในก๋วยเตี๋ยวฉัน
ฮะ แล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ หลังจากวันนั้นแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากมากินที่ร้านฉันเลย
เฮ้ยยายแตนไอ้ยายแตน แกไปทำอีท่าไหนแล้วเนี่ย จิ้งจกมาถึงตกลงไปได้
ฉันก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน คงผิดที่ฉันนี่แหละที่ทำอาหารไม่สะอาด
งั้นทีหลังแกก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะ
ฉันก็เสียใจเหมือนกันนะ ตั้งแต่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาร้อยวันพันปีก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลย
จะว่าไป ฉันก็ไม่เคยเห็นร้านแกเจอเรื่องแบบนี้เลยนะ ช่วงเนี้ยแกระวังหน่อยละกัน ฉันเพิ่งดูข่าวมา มีพวกมิจฉาชีพมาหลอกกินฟรีด้วยนะ
ฮะ หลอกกินฟรี
ก็ใช่นะสิ ไอ้พวกเนี่ยชอบใส่ของโน่นนี่ลงไปในอาหารแล้วชักดาบ ไม่แน่นะ ไอ้ลูกค้าที่เจอจิ้งจกของแกก็น่าสงสัยเหมือนกัน
เฮ้ยอิ่มจังเลย
ปีใหม่ แกอยากกินของฟรีไหม
ไม่เอาอ่ะของซื้อของขายสงสารแม่ค้าเขา ฉันไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
เฮ้ยหาทางสบายให้ก็ไม่เอา
ช่างมันเถอะ งั้นเรา
พี่ครับ ในถ้วยมีทิชชู่ด้วยอ่ะ
ฮะ ไหนคะ
เนี่ยค่ะพี่ ทำอาหารช่วยๆแบบนี้ใครจะกล้ากลับมากินอีกอะคะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันคงไม่ทันระวัง
ไอ้คำว่าขอโทษเนี่ยมันแลกกับความรู้สึกลูกค้าได้เหรอครับ แล้วผมก็กินไปแล้วด้วย คุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่ค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ไปเถอะ
อาจารย์คะ พอดีหนูมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบอะค่ะ
นี่พวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ มันจงใจโกงกันชัดๆ
เอาไงดีคะอาจารย์
ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาแจ้งฉัน เธอทำถูกแล้วล่ะที่ไม่ยอมปล่อยผ่านให้เพื่อนอ่ะทำเรื่องผิดๆต่อไป ฉันว่าพวกเขาควรได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้นะ
อาจารย์เรียกพวกหนูมาเหรอคะ
ดูเหมือนพวกเธอจะตกวิชาพัฒนาชุมชนนะ
ได้ไงอะคะอาจารย์
แต่ผมกับหมวยส่งงานครบนะครับ
แต่พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีกิจกรรมเพิ่มคะแนนให้
จริงเหรอครับอาจารย์ว่าผมต้องทำยังไงอะครับ
พวกเธอต้องไปช่วยร้านข้าวแถวมหาลัย แล้วทำรายงานมาส่งว่าได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่อยากได้คะแนนกันหรอ
อยากได้สิคะอาจารย์
เราเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
เริ่มทำได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลย
เข้าใจแล้วครับงั้นพวกผมขอตัวนะครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ที่บอกว่าจะมีเรื่องคุยกับพวกป้า มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
พอดีว่าป้าพอจะคุ้นๆหน้าสองคนนี้ไหมคะ
สองคนนี่เลยค่ะ ที่บอกว่าเจอจิ้งจกในร้านก๋วยเตี๋ยวฉัน
พอดีว่าเพื่อนหนูชอบเอาพวกจิ้งจกแมลงสาบเส้นผมใส่ลงไปในอาหารนะคะเพื่อหลอกกินฟรี หนูได้ยินมาว่าร้านป้าก็โดนเหมือนกัน
น้อย ที่แท้ก็เป็นพวกหลอกกินฟรี และทำเป็นมาโวยวายทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านฉันเลย
ฉันต้องขอโทษแทนลูกศิษย์ด้วยนะคะ แต่ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาทำผิดต่อไปแน่ๆ พวกเราต้องให้บทเรียนพวกนั้น
ดีเลยค่ะ อย่างนี้ต้องสั่งสอนพวกนี้ให้เข็ด จะได้ไม่ต้องไปเอาเปรียบร้านอื่นอีก
แล้วพวกเราต้องทำยังไงบ้างคะ
คือแผนเป็นอย่างนี้ค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องส่งให้เรามาช่วยร้านนี้ด้วยเนี่ย
นั่นดิ เซ็งเลยว่ะ
อ้าว พวกเธอนี่เอง อย่ามาทำให้ร้านข้าวแกงสกปรกเหมือนมากินที่ร้านป้าคราวก่อนล่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะป้า
ป้าจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็ร้านป้าสกปรกจริงๆอะ
จ้าจ้า ร้านป้าคงสกปรกเองนั่นแห
พวกหนูคือเด็กที่อาจารย์น้อยหน่าส่งมาช่วยงานที่ร้านป้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พอดีเลยป้าต้องรีบไปทำธุระที่ธนาคารป้าขอฝากร้านกับหนูสองคนสักแป๊บได้ไหมจ๊ะ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมช่วยดูแลให้
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ฉันเอาข้าวราดแกงเขียวหวานที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
จ้ะ
ได้แล้วค่ะ
อุ้ยแมลงสาบ
ไหนคะ
ก็มันอยู่ในจานเนี่ย
เดี๋ยวนะ นั่นมันแมลงสาบปลอมหรือเปล่า
นี่แกจะหาว่าฉันมั่วนิ่มเหรอ
หรือว่ามันไม่จริง ไอ้มุกอย่างเนี้ย ผมเห็นคนใช้มาเยอะแล้ว
พวกแกสองคนนี่ยังไงไม่รักษาความสะอาดแล้วยังจะมากล่าวหาลูกค้าอีกเหรอ
แบบนี้เขาเรียกหาเรื่องกันแล้วเว้ย
นี่พวกเธอจะทำอะไรลูกค้า
อาจารย์
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ฉันในฐานะอาจารย์จะอบรมพวกเขาเอง ยังไงก็อย่าเอาเรื่องพวกเขาเลยนะคะ ส่วนค่าข้าวฉันจะจ่ายแทนค่ะ
ฉันยอมให้ก็ได้ค่ะ นี่เห็นแก่อาจารย์นะคะ
อาจารย์ไปขอโทษมันทำไมอ่ะ อาจารย์ก็รู้ว่ามันจงใจชัดอ่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเธอก็ไม่ควรทะเลาะกับลูกค้าแบบนี้ การที่เธอทำแบบนี้ทำให้ร้านที่เธอมาช่วยเหลือเสียหาย เพราะฉะนั้นฉันจะปรับตกวิชาพัฒนาชุมชน แล้วค่อยมาลงเรียนใหม่เทอมหน้าแล้วกันนะ
อาจารย์ อย่าให้พวกเราตกเลยนะคะ
งั้นพวกผมก็จบช้ากว่าเพื่อนนะดิ
พวกเธอสมควรได้รับบทเรียนของตัวเอง ยังไงก็เจอกันเทอมหน้านะคะ
ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้น
ก็ลูกค้าเจอแมลงสาบในจานข้าวน่ะสิ ไม่รู้สองคนนี้เฝ้าร้านยังไงร้านเธอเละเทะไปหมดเลย
อ้าว ร้านมันสกปรกเองหรือเปล่า เกี่ยวอะไรพวกผมอ่ะ
ร้านฉันเปิดมาตั้งนมตั้งนานไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้จนพวกเธอมาเฝ้าให้นี่แหละจะให้คิดยังไง
เฮ้ยป้า
ทำร้านฉันสกปรกไม่พอยังทำร้านฉันเสียชื่อเสียงอีกจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะคนละ 2,000
แล้วทำไมพวกผมต้องจ่ายอ่ะป้า
ก็เธอทำร้านฉันเสียหายใครเขาจะอยากมากินร้านฉันอีกแม่ค้าเขาเดือดร้อนนะจ๊ะจะจ่ายไม่จ่าย
ก็ได้ค่ะ พวกเรายอมจ่ายให้ก็ได้ ต้องลงเรียนใหม่อีกแล้วอ่ะเซ็ง
เป็นไงล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง เวลาเจอคนเอามุกแมลงสาบปลอมมาใช้เองกับตัว
เข้าใจความรู้สึกพ่อค้าแม่ค้าที่พวกฉันไปแกล้งเลยอะ
พวกฉันไม่น่าไปทำกับร้านเขาแบบนั้นเลยอ่ะ
คิดได้ก็ดีแล้ว งั้นมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงพวกแกเองละกัน
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
อี หนอน
หืม
ปีใหม่ แกไม่กลัวเหรอวะ อาหารสกปรกแบบนี้
<laughs> ก็นี่มันของปลอม
ฮะ ของปลอม
ทั้งหมดมันเป็นแผนไง พวกแกจะได้มีจิตสำนึก ว่าถ้าคนอื่นเขาโวยวายตอนที่พวกแกกำลังกินอาหารอยู่ว่าอาหารสกปรกพวกแกจะกินกันลงไหม ลองคิดดูนะ สิ่งที่พวกแกทำเพราะอยากกินฟรี แล้วลูกค้าร้านนั้นเขาได้ยินอ่ะ เขาจะกล้ากลับมากินที่ร้านนั้นอีกไหม แม่ค้าเขาจะเดือดร้อนมากแค่ไหน ทีนี้พวกแกก็ได้รับบทเรียนแล้วสินะ ลองคิดดูเอาละกันว่าจะทำยังไงต่อจากนี้
มาทำไมอีกล่ะ
พูดไปสิ
พวกเราขอโทษนะครับป้า
มาขอโทษเรื่องอะไรล่ะ
จริงๆ ร้านป้าไม่ได้สกปรกหรอกค่ะ พวกหนูเป็นคนเอาจิ้งจกใส่ลงไปเอง
พวกผมแค่อยากกินฟรี เลยไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของป้าเลยอะครับ พวกผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
พวกเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ จะให้พวกหนูสองคนรับผิดชอบยังไงก็ได้ค่ะ
คิดได้ก็ดีแล้ว คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับร้านไหนอีกล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ พวกผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
ดีมาก งั้นครั้งนี้ป้าจะให้อภัยก็แล้วกัน ไหนๆก็มา3 คนแล้วก๋วยเตี๋ยวคนละชามไหมล่ะ เดี๋ยวป้าทำให้
ขอบคุณครับป้า
ขอบคุณนะคะป้า